กราบสวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเอกสิทธิ์ reaction นะครับผมวันนี้ผมมีหนึ่งเพลงนะครับอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รับฟังแล้วก็ reaction ไปพร้อมกับผมนะครับผมชื่อเพลงว่าฮูนาเฮือนูเฮือกเฮือกนะครับผมไม่รู้เป็นเพลงของประเทศอะไรนะครับผมถ้าเพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมเดี๋ยวเราไป reaction พร้อมกันเลยครับผม let's go.
ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งบทเพลงนะครับผมที่มีความหมายที่ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับผมผมก็เลยอยากจะเอามานำเสนอให้เพื่อนๆทุกคนได้รับฟังแล้วก็ reaction ไปพร้อมกับผมนะครับ
Mungkin
ดูไปแล้ว เหมือนจะเพลงเศร้าเลยนะครับผม
semuanya mempunyai kedua orang tua mungkin. Sama seperti saya mempunyai seorang ayah dan seorang ibu. Susah buat ungkapin perasaan lewat kata-kata. Mah, abi nyaah sama mama. Pak, abi nyaah sama papa asa gengsi. Gak bisa beribu-ribu kata,
น่าจะเป็น อินโดไหมครับผมถ้าผมไม่ มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นประเทศ
beribu-ribu cara gak bisa buat ngalahin kasih sayang kita kepada orang tua.
อินโดนะครับ
Mungkin buat orang-orang yang masih ada kedua orang tua, sayangi mereka. Ya urang teh nyaah gitu. Tapi dititah meuli cengek hese. Lagu ini saya persembahkan untuk orang tua saya. Semuanya semoga bisa meluapkan isi hati kasih sayang kepada orang tua.
ว้าว เป็นเพลงที่แบบเศร้ามากครับผมกินใจโคตรมากๆเลยครับผม ผมฟังนี่น้ำตาจะไหลเลยนะครับผม โอเคครับวันนี้เพลงนี้ผมก็จะไม่มีอะไรที่จะพูดมากเลยครับผม มันเศร้าครับผม ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ